ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องYourCarแหล่งรวมเรื่องราวทุกอย่างเกี่ยวกับรถยนต์ ตั้งแต่ซูเปอร์คาร์รุ่นใหม่ไปจนถึงเครื่องจักรที่แข็งแกร่งที่สุดบนล้อ หากคุณหลงใหลในเครื่องยนต์ทรงพลัง ดีไซน์ไอคอนิกและนวัตกรรมสุดล้ำที่นี่คือที่ของคุณอย่าลืมกดติดตามและมาเป็นครอบครัวรถยนต์ของเราด้วยกันนะครับ ตอนนี้ไปชมสิ่งที่น่าตื่นเต้นจริงๆ อย่างT-180 รถถังไทยปี 2026 กันเลย T-180 ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงศักยภาพด้านการผลิตยุทโธปกรณ์ของประเทศไทย สร้างขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ DTI และบริษัทเอกชนหลายแห่งT-180 คือความภาคภูมิใจที่ผสมผสานระหว่างความเชี่ยวชาญท้องถิ่นและเทคโนโลยีระดับโลก ไม่เพียงออกแบบมาเพื่อเสริมความมั่นคงภายในประเทศเท่านั้น แต่ยังตั้งเป้าส่งออกสู่ตลาดโลกอีกด้วย แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของไทยที่จะเป็นหนึ่งในเวทีการแข่งขันระดับสากล ใต้เกราะเหล็กแข็งแกร่ง T-180 ซ่อนขุมพลังไว้เต็มเปี่ยม มันขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล V12 เทอร์โบ 1,800 แรงม้าทำให้รถถังคันมหึมานี้สามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังคงทำความเร็วได้ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในสภาพเส้นทางออฟโรด นักออกแบบเน้นเรื่องความคล่องตัวอย่างมาก เพื่อให้แน่ใจว่ารถถังคันนี้จะไม่ใช่แค่แข็งแรง แต่ยังว่องไวและตอบสนองได้ดีในสนามรบจริง ด้านการป้องกัน T-180 ใช้เกราะคอมโพสิตแบบ modular ซึ่งสามารถเสริมเกราะปฏิกิริยาระเบิด ERA ได้ตามความจำเป็นทำให้สามารถปรับแต่งได้ตามภารกิจ ไม่ว่าจะเน้นความเบาความคล่องตัวหรือความแข็งแกร่งสูงสุด โดยสามารถทนทานต่อการโจมตีจากอาวุธต่อต้านรถถังและกับระเบิดได้อย่างยอดเยี่ยม อาวุธหลักของT-180 ก็ไม่ธรรมดา มันติดตั้งปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด 130 มิลลิเมตร ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่ามาตรฐานปกติที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน เช่น 120 หรือ 125 มิลลิเมตร การเพิ่มขนาดนี้ทำให้มีพลังทะลวงสูงกว่า สามารถทำลายรถถังหนักของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบควบคุมการยิงเป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมกล้องถ่ายภาพความร้อนเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ และระบบช่วยเล็งด้วย AI สามารถเล็งเป้าอัตโนมัติและยิงได้แม้ในขณะเคลื่อนที่ อาวุธรองประกอบด้วยปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด 12.7 มิลลิเมตร แบบควบคุมระยะไกลบนหลังคา เหมาะสำหรับรับมือทหารราบโดรนและยานพาหนะเบานอกจากนี้T-180 ยังติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุกที่สามารถตรวจจับขีปนาวุธที่พุ่งเข้ามาและตอบโต้ได้ก่อนที่จะโดนตัวรถ ภายในห้องโดยสารของT-180 ได้รับการออกแบบมาอย่างทันสมัย รองรับลูกเรือเพียง 3 คนได้แก่ผู้บังคับการพลปืนและพลขับโดยระบบบรรจุกระสุนเป็นแบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ช่วยลดความผิดพลาดของมนุษย์และเพิ่มความเร็วในการยิงอย่างมาก อินเทอร์เฟซภายในเป็นหน้าจอสัมผัส และมีระบบแสดงข้อมูลด้วยเทคโนโลยีเสมือนจริง เพิ่มการรับรู้สถานการณ์ในสนามรบ ระบบสื่อสารก็ติดตั้งมาใหม่ทั้งหมด รองรับการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยอื่นอย่างราบรื่น อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือ ระบบขับเคลื่อนเสริมแบบไฮบริดซึ่งช่วยให้รถถังสามารถเคลื่อนที่แบบไร้เสียงได้ในระยะเวลาสั้นๆเหมาะสำหรับการซุ่มโจมตีหรือลอบเข้าตี นอกจากนี้ยังช่วยลดการใช้น้ำมันในโหมดจอดนิ่งทำให้เป็นรถถังที่ประหยัดเชื้อเพลิงและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น การผลิต T-180 จะเริ่มต้นในระดับเล็กโดยส่งมอบหน่วยแรกให้กับกองทัพบกไทย แต่ในระยะยาวเป้าหมายใหญ่กว่านั้นมาก ไทยต้องการผลักดัน T-180 เข้าสู่ตลาดโลกในฐานะตัวเลือกที่คุ้มค่าเทียบกับรถถังแพงๆ อย่าง M1 Abrams ของสหรัฐอเมริกาหรือ Leopard 2 ของเยอรมัน อีกข้อได้เปรียบใหญ่ของ T-180 คือความสามารถในการปรับแต่งลูกค้าสามารถเลือกกรอบระบบสื่อสารหรือแม้แต่ขนาดอาวุธได้ตามความต้องการทำให้เหมาะกับหลายสถานการณ์และหลายงบประมาณ ความยืดหยุ่นและราคาคุ้มค่าคือหัวใจสำคัญของรถถังคันนี้ การที่ประเทศไทยหันมาผลิตรถถังเอง ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความมั่นคง แต่ยังเป็นการสร้างงานถ่ายทอดเทคโนโลยีและเสริมสร้างฐานอุตสาหกรรมในประเทศอีกด้วย มันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้บริโภคเทคโนโลยีทางการทหาร แต่กำลังก้าวขึ้นเป็นผู้ผลิตอย่างเต็มตัว นี่คือก้าวที่กล้าหาญและอาจเปลี่ยนมุมมองของโลกที่มีต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในอนาคตเราคงต้องจับตามองว่า T-180 จะทำผลงานได้ดีตามสเปคที่ตั้งไว้หรือไม่ และจะสามารถคว้าสัญญาส่งออกจากประเทศต่างๆ ได้หรือเปล่าแต่ในวันนี้ T-180 ได้ยืนหยัดเป็นสัญลักษณ์ของความทะเยอทะยาน นวัตกรรมและความภาคภูมิใจของชาติไทยอย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชมYourCarช่องที่พาคุณไปพบกับเครื่องจักรทรงพลังตั้งแต่ซูเปอร์คาร์สุดหรูไปจนถึงรถถังสุดแกร่งอย่าง T-180 อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับ T-180 คุณไว้ใจรถถังคันนี้ในสนามรบยุคใหม่ไหม แล้วเจอกันคลิปหน้า